สวัสดีค่ะ พบกับน้ำริน Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เอาเสน่ห์จันขาวสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ แม่นางจะเอาเสน่ห์จันขาวที่ได้จากการตัดหัวปักชำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันค่ะ ว่าเขาเจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเห็นว่าออกมายาวมากเลยนะคะ พอตอนที่เอาเขาลงปลูกนั่นก็จะเริ่มเป็นตุ่มตาเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นกำลังสมบูรณ์ทีเดียวเลยค่ะ มาดูต้นนี้กันค่ะ อันนี้ก็ เห็นเป็นใบเป็นยอดออกมาชัดเจนทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็จะเริ่มแข็งแรงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่นางจะเอา ข้างในออกมาให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวที่เรา ตัดหัวนะคะ เป็นท่อนๆค่ะ ตัดเป็นท่อนแล้วเอามาลง นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่ออกมานะคะ แต่เห็นเป็นตุ่มตาขาวๆแล้วค่ะ เห็นเป็นตุ่มตา ส่วนอันนี้รากนี่ค่ะ สมบูรณ์อยู่นะคะ นี่ค่ะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ สำหรับการตัดหัว เสน่ห์จันขาวเอามาชำลงในดินปลูกนะคะ ในนี้จะเป็นดินสำหรับปลูกเพาะปลูกกล้าสำหรับกล้าไม้อ่อนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแกลบหมักผสมขุยมะพร้าวเป็นแกลบเผานะคะ แล้วก็จะมีดินมีพีทมอสผสมครึ่งหนึ่งค่ะ แม่นางจะใช้พีทมอสผสมเข้าไปด้วย แล้วก็มีดินร่วนอยู่ข้างใน อันนี้จะเห็นว่าเล็กมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการผ่าหัวค่ะ ได้มาจากการผ่าหัวนะคะ กำลังออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ โตแล้วแม่นางก็เลยเอา กลบลงไปเยอะหน่อย นี่ค่ะ เริ่มออกรากแล้วนะคะ อันนี้ก็ออกมาเยอะทีเดียว เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวจะเอาข้างในให้ดูนะคะ ค่ะ แม่นางจะเทออกมาให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ได้มาจากการตัด เนี่ย นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราตัด หั่นเป็นท่อนๆ แล้วก็เอามาลงชำไว้เลยค่ะ นี่ก็แตกออกมาสวยงามทีเดียวเลยนะคะ รากกำลังเต่งตึงสดชื่นทีเดียวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สำหรับใครที่ต้องการขยายพันธุ์ มีต้นอยู่แล้วนะคะ ต้องการขยายพันธุ์โดยวิธีการ ตัดหัวเป็นท่อนๆนะคะ แล้วเอามาชำ ก็เป็นวิธีหนึ่งค่ะ วันนี้เอามาอัปเดตให้ดูนี่คือ2เดือนนะคะ ที่เห็นอยู่แค่นี้2เดือน บางอันจะ งอกออกมายาว บางอันสั้น เพราะตอนที่เราตัดบางอันก็จะเป็นตุ่มตาเล็กๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ นางก็จะเอาใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะ ใส่ไว้เหมือนเดิม รากของเขาเยอะทีเดียวค่ะเพื่อนๆ อันนี้รากสมบูรณ์มากค่ะ อย่างนี้ก็คือจะโตเร็วนะคะ
เดี๋ยวแม่นางจะเปลี่ยนเป็นกระถางใบใหญ่กว่านี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ารากจะเบียดเกินไปนะคะ เดี๋ยวหากระถางอันใหม่ค่ะ
ขนาด4 นิ้วนะคะ ข้างในจะเป็นขุยมะพร้าวเปลือกมะพร้าวค่ะ ข้างล่างก้นกระถางแม่นางจะใส่เป็นเปลือกมะพร้าวนะคะ เพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีค่ะ แล้วก็เอาต้นไม้ของเราลงไปเลยค่ะ ค่อยๆจับนะคะ เดี๋ยวรากเขาจะหัก เดี๋ยวเติมดินอีกสักเล็กน้อยเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดินปลูก อันนี้เป็นดินปลูกสำเร็จ ใส่ไปได้เลย มีแกลบเผา เปลือกมะพร้าว ขุยมะพร้าวที่ละเอียดหน่อยค่ะ ก็ใส่ลงไป ตรงนี้ไม่น่าจะไม่ทับนะคะ นี่ค่ะ เอาทิ้งไว้แบบนี้ ให้เขา ระบายอากาศ จะได้ไม่เน่านะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนดินใหม่ๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่น่าจะเอาปูนขาวหรือว่าปูนแดงนะคะ เรามีปูนขาวปูนแดง เนี่ยค่ะ ปูนแดง ปูนแดงก็คือปูนขาวผสมขมิ้นนะคะ เอาละลายน้ำนิดนึงลดเขาค่ะ นะคะ บางทีพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ในภาชนะใหม่ๆ ก็อาจจะมีติดอยู่ตามเนี้ย ทำให้ต้นไม้ของเราเหี่ยวเฉา เป็นราได้ แล้วก็รดด้วยน้ำปูนก่อนนะคะ ละลายเจือจางค่ะ ไม่ได้ใส่มากค่ะ ใส่แค่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเอาละลายมาลดเขาค่ะ
ปูนแดงนิดเดียวค่ะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ
เติมน้ำสักเล็กน้อย นี่ค่ะ ละลายดีแล้วก็เอารดไปได้เลยนะคะ มันก็จะค่อยๆซึมลงไปเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวก็รอให้เขาเติบโตนะคะ ก็เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ มาอัปเดตเสน่ห์จันทร์ขาวที่เราตัดหัว ปักชำให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ค่ะ ก็กำลังแตกออกมาแล้วนะคะ ค่ะ คลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกคนก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้ำริน Channel ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ